You can do it. You can do it. You can do anything you want if you just put your heart into it. You can do it. If you can dream it, you can be anything you wanna be if you can just believe it. If you wanna be a dancer or a lawyer or an astronaut, that's cool. Or if you wanna ride a bike or write a song or run a marathon, it's up to you.
กลับมาของมีส่วนใหญ่เกิดขึ้นเกิดจากการแอบทำนะครับเครื่องขัดกระดาษทราย นะครับเครื่องขัดกระดาษทรายจริงๆมันไม่มันไม่เคยมีอันตรายมาก่อนมันไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับเครื่องขัดกระดาษทรายจะเครื่องขัดกระดาษทรายจานอย่างนี้แล้วมือเราก็จะดันไม้เข้าไป
You can do it.
แล้วช่วงแก๊ปของแท่นนะเดี๋ยว
You can do
แก๊ปของแท่นเนี่ยกับตัวจานเนี่ยมันจะห่างกันอยู่ประมาณเซนนึง
You can do it.
กฎข้อห้ามก็คือห้ามนำไม้
You can be
บางกว่าหนึ่งเซนเข้าไป
if you
นะจะให้ใช้ เปิดผิวใช้มือขัดเราเอาตอนนี้ก็เริ่มชำนาญแล้วมักง่าย นะตอนนั้นเป็นเด็กปวชเมื่อก่อนปวชจะเรียนอยู่ที่นี่ นะตอนปี ปีห้าเจ็ดนะครับ
Electrician, you could learn to fly a jet. First envision what you're wishing till it's real inside your head, and then you take a deep breath and take one step. Look in the mirror, repeat the words. Baby, I love you and you're looking good. You got the power, you got the soul, you got it under control. You can do it, you can do it. You can do anything you want if you just put your heart into it. You can do it. If you can dream it, you can be anything you wanna be if you can just believe in you. Oh, I believe in you. And if you try your best and still you don't succeed, well, sometimes that's just part of life. Oh, and if you push your shoulders off and keep on reaching for your dream, one day you'll reach out and touch the sky.
เริ่ม เริ่มใช้ได้แล้วนะครับแต่ยังไม่เป็นแผ่นอาจารย์ก็เคาะอีก
You can do it.
แล้วเล็ง จุดที่เอาเมื่อกี้ทางซ้ายเยอะ
You can do it.
กว่า
You can do anything you want if you just put your heart into it. You can do it. If you can dream it, you can be anything you wanna be if you can just believe in you. You can do it. You can do anything you want if you just put your heart into it.
แบ่งสี่หารกัน วิธีการตัดก็คือตัดให้มันได้ความกว้างแต่ถ้าโกก็คือแบ่งครึ่ง
You can just believe.
อาจจะไม่ครึ่งก็ได้อ่ะด้านส่วนหนึ่งความกว้างของผนังข้างกว้างเท่าไหร่นะ ถ้าสี่สิบถูกไหมแล้วขากว้างสามสิบนะครับเพราะนั้นจะลงตัวกับไม้หน้าสามก็คือเจ็ดสิบห้าเอามาแบ่งสี่สิบ สามสิบก็คือเจ็ดสิบเศษห้ามิลก็คือเศษเป็นหัวของเลื่อย นะ นั่งงงกันหมดเลย หัวไม้ก่อนมองหัวไม้ ตัดหัวที่สวยที่สุดก่อนอ่านี่หัวไหนสวยที่สุด อ่าหัวด้านนี้สวยที่สุดนะครับ แล้วเวลาตัดหัวไม้ปกติเราจะตัดอย่างนี้ แล้วเราก็ไขว้อย่างนี้ ทีนี้มันจะไม่ถนัด นะครับพยายามใช้ใช้ข้างเดียวเอาไม้รองไม้ตัวนี้รองไว้ นะ ให้อยู่ในระยะกึ่งหนึ่งของเส้นแนวนี้ นะครับให้หัวมันออกมาเนี่ยหัวที่มันตื้นที่สุดนะครับอยู่กึ่งหนึ่งของแนวเส้นตัวนี้ ยาวมากก็ไม่ได้ยาวมากไม้มันขาดทีนี้อันสุดท้ายจะดับตัดไม่ถึงจะต้องไปเอาไม้ใหม่ นะครับดูเส้นแนวนี้นะให้หัวที่มันสั้นที่สุดให้อยู่ประมาณกึ่งหนึ่งให้มันโดนตัดโดนโดนนิดหน่อยก็ยังดีนะครับจับล้างไว้กดเปิดเครื่อง นะเพราะนั้นเวลาดู นี่การกดปิดแล้วนะ คุณว่าดับไหม กดลองกด emergency ดูกด emergency ข้างหลัง
กดปุ่มสีแดงๆตบลงไป
ตบลงไปตบลงไป ตบไปเลยตบไปเลย ข้างบน
ปุ่มปุ่มปุ่ม
อันนี้ตัดทุกระบบ ใบหยุดไหม
ปล่อย
ใบไม่หยุดนะ กดเปิดก็ไม่ติด กดเปิดก็ไม่ติดแต่ใบไม่หยุด เพราะนั้นถึงบอกว่ามันอันตรายตรงนี้ใบมันไม่หยุด นะครับมันไม่สามารถเบรกได้เนาะเรามัดระวังอ่ะใครเป็นที่ให้หน่อยหมุนหมุนตามเข็มนาฬิกา
หมุนแล้วก็ปล่อย
You can do it. You can do anything you want if you just put your heart into it.
อ่ะวาง
You can do it.
วางตัว stop หนึ่งที
If you can dream it,
นะครับอ่าไม้ถ้ามันโก่งเป็นกล้วยอย่างนี้นะ
you can be anything you wanna be if you can just believe it.
ครับพยายามวางในจุดที่มันแนบ แนบพื้นมากที่สุดนะครับเวลาเช็คเราสามารถมาเช็คกับเครื่องตรงนี้ได้ เราจะดูว่าเราจะวางตรงไหน เป็นแนวแรก นะจุดไหนที่มันแนบเห็นไหมถ้าจุดนี้ไม่แนบเวลาเราจับมันก็จะกระดก แต่ถ้าเราจับแล้วมันแนบ มันก็จะกระชับมือ นะครับถ้าเอาจุดที่แนบอย่างนี้การวาง เอาหัวสวยวางเลยกึ่งหนึ่งนะครับเปิด นะครับเอามือจับให้แนบ เหนียวไว้อย่างนี้อย่าให้มัน กระดกอย่าให้มันดึงออกนะ ใช้ข้อมืออุ้งมือนะครับแล้วปลายนิ้วเกี่ยวเข้ารั้ว ดึงเข้า เสร็จ ปล่อยออก นะมันจะถูกตัดหัวประมาณนี้ นะครับให้เลือกพอประมาณ
You can do it. You can do it. You can do anything you want if you just put your heart into it. You can do it. If you can dream it,
เลือกหน้านะครับเพราะนั้นลักษณะของตัว
you can be anything you wanna be if you can just believe
นี้เป็น วงกลม เวลา ใส นะครับเราเหมือนเมื่อกี้เราใส่ใส่กบเลย นะเวลาใส่ให้เลือก วางอย่างนี้อ่ะวางถ้าหน้าหน้าสามก่อนวางเอามือกด แล้วก็พลิกด้าน อันไหนกระดก อันนี้นะเอาหน้าที่หนึ่งนะ อันไหนกระดก
If you wanna be a dancer or a lawyer or an astronaut,
ด้านนี้ กระดกถูกไหมหน้า บนกระดกหมายความว่ามันเป็นไงมันจะเป็นท้องถ้วยอย่างนี้เพราะเวลามันเป็นท้องเรือเหมือนท้องเรือเวลากดมันจะกระดกอย่างนี้ถ้าเอาด้านนี้ด้านกระดกไปใส่มันจะเป็นไง
that's
จะไปโค้งไปเรื่อยๆแต่ถ้าเอาเลือกด้านที่มันไม่กระดก อ่ะ ยกคู่เลย เลือกที่ที่มันไม่กระดกนะถ้าของใครกระดกเอาที่มันน้อยสุดนะครับเลือกที่ไม่กระดกหมายความว่าตัวนี้มันจะโค้งลง เพราะนั้นโค้งลงเนี่ยมันจะค่อยๆเก็บ หัวท้ายหัวท้ายแล้วค่อยๆเรียบไปเรื่อย นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเอาด้านนี้เป็นหน้าที่หนึ่งที่สอนเก็บไว้
You can be anything
หน้าที่หนึ่ง
be if you can just believe
นะต่อไปหน้าที่สองคือใส่ด้านความหนาต้องใส่ให้ได้ฉากต่อกันนะครับเลือกเหมือนกัน
You could be a mathematician, a magician, or a vet, rock musician, electrician.
ด้าน อันไหน
You could learn to fly a jet.
มีเสียงไหม
Envision what you're wishing till it's real inside your head, and then you take a deep
อันไหน ด้านนี้ถูกไหมด้านนี้เป็นหน้าที่สองทันที ที่เหลือเป็นสาม สี่ อ่ะเข้าใจวิธีการเลือกแล้วใช่ไหมครับอันนี้เหมือนกัน เหมือนกันเลยนี่หนาเท่ากันเอาเลือกหน้าไหนก่อนก็ได้นะครับ เช็ค
You can do it.
นี่กระดกด้านนี้เป็นหน้าที่
Do anything you
หนึ่งทันที
just put your
เพราะนั้นเวลาเลือกหนึ่งต้องเอาซ้ายขวาที่เป็นสองสสองใช่ไหมเพราะนั้นมีสองด้านนี้เราก็เลือก
Wanna be if you can just
กระดกด้านนี้เป็นหน้าที่สองทันที ฝั่งตรงข้ามหนึ่งเป็นสาม อันนี้เป็นสี่ อ่าวิธีการเลือกหน้าเวลาเลือกมาเลือกจากแท่นตรงนี้ได้
And still you don't succeed.
ครับ อ่า วิธีการสายเอาหน้าหนึ่งลงสายหนึ่งกับสายสองให้ได้ฉากต่อกัน
Part of
นะครับ อ่า
Oh, and
หน้าที่หนึ่งวาง
your shoulders up
กับ ตัวนี้
and keep
ทำสามสี่สิบห้าไว้เอาอุ้งมือเข้า ซ้อนหน้านี้
One day you'll reach out and touch the sky.
มือหนึ่ง อยู่บน หน้าไม้ห้าม
You can do it.
อย่างนี้เด็ดขาด
You can do it.
นะครับอยู่ข้างบนอย่างนี้อย่างเดียว
You can you want
นะครับคุณจะจีบมือยังไงก็ได้ต้องอยู่อย่างนี้
You can do it.
ห้ามพ้อยนิ้วห้ามใส่สายสิญจน์อะไรต่างๆให้มันห้อยลงถ้ามันห้อยลงเกี่ยวทันที ครับครับ ตัวนี้เข้าอุ้ง ตัวนี้ หน้ากว้างๆไม่มีปัญหาก็อย่างนี้ได้เลยถูกไหมแต่ว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเวลามันล้าขึ้นมานิ้วคุณมันจะหลงไป ต้องระวังนะอุ้งมือนะครับเวลาเดินอ่าสืบเท้าก้าว
Oh, I believe in
ดึงหลุดดึงกลับ นะพยายามอย่าให้ลื่นนะครับลื่นไม่ได้นะลื่นข้อศอกเข้าอย่างนี้ นะ ตัวนี้ต้องเก็บให้ดีนะครับอย่าเข้าเนี่ยเพราะว่าเนี่ย เคยมีเกี่ยวจานหูปิดไว้เกี่ยวเข้าไปอย่างนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวใส่หน้าหนึ่งให้ดูก่อนนะ วางอย่างนี้มือจับ ไป สืบเท้า ออกให้มันเสร็จ เสร็จแล้วดึงออก เช็ค เรียบยัง เรียบยัง มือนี้ต้องเรียบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ต้องเรียบ อันนี้เรียบไหม
You can do it.
เรียบแล้วจบ
You can do it. You can do anything you want if you just put your heart into it. You can do it. If you can dream it, you can be anything you wanna be if you can just believe it. If you wanna be a dancer or a lawyer or an astronaut, that's cool. Or if you wanna ride a bike or write a song or run a marathon, it's up to you. All you gotta do is look in the mirror, repeat the words. Baby, I love you and you're looking good. You got the power, you got the soul, you got it under control. You can do it. You can do it. You can do anything you want if you just put your heart into it. You can do it. If you can dream it, you can be anything you wanna be if you can just believe in you. Oh, I believe in you. You could be a mathematician, a magician, or a vet, rock musician, electrician. You could learn to fly a jet. First envision what you're wishing till it's real inside your head, and then you take a deep breath and take one step. Look in the mirror, repeat the words. Baby, I love you and you're looking good. You got the power, you got the soul, you got it under control. You can do it. You can do it. You can do anything you want if you just put your heart into it. You can do it. If you can dream it, you can be anything you wanna be if you can just believe in you. Oh, I believe in you. And if you try your best and still you don't succeed, well, sometimes that's just part of life. Oh, and if you brush your shoulders off and keep on reaching for your dreams, one day you'll reach out and touch the sky. You can do it. You can do it. You can do anything you want if you just put your heart into it. You can do it. If you can dream it, you can be anything you wanna be if you can just believe you can do it. You can do it.
ให้อาจารย์ถึง สามคนในการผัน
You can do anything you want if you just put your heart into it. You can do it. If you can dream it, you can be anything you wanna be if you can just believe in you.
Oh, I believe in you.
ดูแผลนะครับ โชว์แผลเลย ทั้งหมดเวลานาฬิกา
อ่ะ นะครับ ก็นั่นแหละหลักๆก็คือเราได้เรียนรู้นะครับขั้นตอนในการทำงานต่างๆเนาะที่อธิบายไม่ได้โดยลักษณะของทฤษฎีเนาะเราจำเป็นต้องลงเวิร์กช็อปนะครับเรื่องระเบียบวินัยเรื่องการทำงานเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะที่เราได้มาก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราเนาะอย่างน้อยก็ได้นำไปใช้และได้เป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับแล้วก็อาจารย์ทุกท่านก็หวังเช่นเดียวกันนะครับว่าจะได้รับผลตอบรับที่ดีจากนักศึกษาเนาะเจอกันที่ไหนก็ทักทายกันได้ไม่มีปัญหาอะไร